สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเตรียมดินนะคะ เตรียมดินจะปลูกผักบุ้งค่ะ อันนี้ที่สีดำๆนี่คือเราซื้อแกลบดำมาใส่นะคะ จะเอาแกลบดำมาคลุกเคล้าปนเข้ากับดินนะคะ เพื่อให้ดินจะได้ร่วนซุยมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็คือขุดขุดเอาไว้แล้วนะคะ คือขุดผสมก็เรายกร่องขึ้นมาเตรียมร่องให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ แล้วก็เอาแกลบดำมาโรย โรยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเขาให้ทั่วหน้าพื้นดินนะคะ ทั่วทั่วร่อง เสร็จแล้วเราก็ขุดดินเพื่อที่จะคลุกเคล้าเขาอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ขุดแล้วแต่ยังไม่หมดดี ก็จะขุดไปได้เป็นแนวแนวไปแค่ซีกซีกครึ่งร่องข้างหนึ่งก่อนนะนะคะ ส่วนอีซีกนี้นี่ยังขุดไม่โดนก็เดี๋ยวต้องขุดอีกทีหนึ่งนะคะ พอขุดเสร็จแล้วก็จะเอาคาดมาเคลาดินให้มันเลี่ยมให้มันเสมอนะคะ ก็มีตรงหัวร่องเนี่ยค่ะที่ขุดทั่วแล้วทั้งสองข้างนะคะ ขุดแล้วทั้งสองข้างสองริมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาคาดมาเกลาเคลาเขาให้เขาเลี่ยมเสมออีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะลงเม็ดผักบุ้งนะคะ ก็เตรียมดินไว้ก่อน น่าจะเอาเม็ดมาลงพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยมาหางานส่งสักนิดนึง <laughs> เพราะช่วงนี้ตอนเช้าๆก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็จะไม่มีงานอะไรอะนะคะ ก็เลยจะเตรียมงานเอาไว้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ร่องผักบุ้งเราก็ตั้งใจว่าจะปลูกช่วงนี้ก็คือปลูกช่วงนี้ก็จะได้ถอนตอนช่วงที่เทศกาลกินเจพอดี เผื่อจะได้ราคาดีกับเขาบ้างนะคะ <laughs> ความมุ่งหวังของคนปลูกผักค่ะ ปลูกผักแล้วได้ราคาดีก็จะดีใจนะคะ หายเหนื่อยค่ะ เอาหมาเข้ามาเล่นในร่องผัก ไปออกไป ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงค่ำแล้วนะคะ ออกมาทำตอนช่วงค่ำแดดไม่ร้อน แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่ ไม่มีลมเลย ใบไม้ไม่กระดิกดูสิคะ <laughs> ใบไม้นิ่งมาก เนี่ยค่ะ ช่วงค่ำๆจะไม่ค่อยมีลม ก็ไม่รู้พรุ่งนี้เช้าเช้ามืดฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะ ฝนตกเช้ามืดมาสองวันสามวันแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมจนจบคลิป ขอบคุณมากๆค่ะ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ